สวัสดีครับพี่น้องที่รักครับวันนี้พระวจนะของพระเจ้ามาถึงพี่น้องในมัทธิวบทที่สิบหกข้อยี่สิบถึงยี่สิบสามนะครับผมให้หัวข้อมานี้ว่าความหวังดีที่ไม่ดีนะครับพระคัมภีร์ตอนนี้ได้กล่าวถึงเรื่องของเปโตรนะครับบอกว่าพระองค์ทรงกำชับห้ามเหล่าสาวกของพระองค์ไม่ให้บอกผู้ใดว่าพระองค์ทรงเป็นพระคริสต์ตั้งแต่เวลานั้นมาพระองค์ทรงเริ่มเผยแก่เหล่าสาวกของพระองค์ว่าพระองค์จะต้องเสด็จไปกรุงเยรูซาเล็มและจะต้องทนทุกข์หลายประการจากพวกผู้ใหญ่และพวกมหาปุโรหิตและพวกธรรมาจารย์จนจะต้องถึงถูกประหารชีวิตแต่ในวันที่สามพระองค์จะถูกชุบให้เป็นขึ้นมาใหม่ฝ่ายเปโตรเอามือจับพระองค์ทูลท้วงว่าพระองค์เจ้าข้าให้เหตุการณ์นั้นห่างไกลพระองค์เถิดอย่าให้เป็นไปอย่างนั้นแก่พระองค์เลยพระองค์จึงหันพระพักตร์ตรัสกับเปโตรว่าอ้ายซาตานจงไปให้พ้นพระเจ้าเป็นเครื่องกีดขวางเราพระเจ้าคิดอย่างคนไม่ได้คิดอย่างพระเจ้าพระคัมภีร์ตอนนี้กำลังพูดถึงความหวังดีเมื่อพระองค์ทรงสอนพวกเขาว่าพระองค์จะต้องสิ้นพระชนม์บนกางเขนแต่พวกเขาฟังอาจจะยังไม่จบครับนะฮะก็คือว่าพระองค์บอกพระองค์จะเป็นขึ้นมาจากความตายด้วยแต่เปโตรไม่ได้ยินแบบนั้นปั๊บเอามือจับพระองค์เลยครับทูลท้วงพระองค์ว่าให้เหตุการณ์นี้ห่างไกลจากพระองค์มันเป็นความหวังดีแต่ไม่ดีเนื่องจากว่าประการที่หนึ่งครับมันเกิดจากการขาดความเข้าใจในน้ำพระทัยเวลาเราฟังพระคำของพระเจ้าฟังให้มันครบครบเวลาที่ฟังคำของพระเจ้าอย่าฟังเพียงข้อใดข้อหนึ่งครึ่งข้อนะครับต้องฟังให้มันครบและเมื่อเราเข้าใจน้ำพระทัยของพระเจ้าเราก็จะเป็นคนที่มีความหวังดีที่ส่งผลดีแต่เมื่อไรก็ตามความหวังดีของเรานั้นไม่ได้อยู่บนน้ำพระทัยของพระเจ้ามันจะเป็นความหวังดีที่ไม่ดีสาวกรู้ว่าพระองค์เป็นใครพระองค์เป็นพระคริสต์พระบุตรพระเจ้าจากข้อที่สิบหกเขารู้ว่าพระองค์เป็นพระบุตรพระเจ้าและพระเยซูคริสต์เจ้าบอกพวกเขาบอกว่าไม่ต้องไปบอกใครนะแต่ให้รู้อย่างหนึ่งก็คือว่าพระองค์จะต้องสิ้นพระชนม์และจะต้องเป็นขึ้นมาจากความตายพระคัมภีร์ในตอนนี้เราจะสังเกตในข้อที่ยี่สิบเอ็ดนะครับว่าพระองค์เปิดเผยสิ่งที่กำลังดูเหมือนขัดกันจริงๆพระองค์บอกว่าพระองค์เป็นพระบุตรพระเจ้าแต่ทำไมพระบุตรพระเจ้าต้องสิ้นพระชนม์ดังนั้นเองสาวกไม่สามารถจะเข้าใจสิ่งนี้ได้เนื่องจากว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งล้ำลึกการที่จะเข้าใจพระทัยของพระเจ้ามันต้องเป็นการเปิดเผยจากพระวิญญาณของพระเจ้าเท่านั้นไม่ได้เป็นการเปิดเผยเพราะเราเองนั้นศึกษาเยอะแต่การเปิดเผยนั้นมันเกิดขึ้นจากพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่ทำให้เรามีความเข้าใจอย่างชัดเจนว่าน้ำพระทัยของพระองค์คืออะไรนั่นคือประการที่หนึ่งความหวังดีที่ไม่ดีเนื่องจากเพราะขาดความเข้าใจในน้ำพระทัยประการที่สองก็คือเพราะวางอยู่บนพื้นฐานของอารมณ์ตอนนี้เปโตรฟังไม่ได้สับจับไปกระเดียดแล้วเกิดมีความรู้สึกว่าเป็นห่วงพระเยซูคริสต์เจ้ามากเพราะพื้นฐานของเขาคืออารมณ์จะสังเกตว่าตลอดเวลาจะทำอะไรก็ตามเปโตรเนี่ยแหละครับจะเป็นคนที่พูดตลอดเวลาเลย เมื่อพระองค์ถามว่าพระองค์เป็นใครเปโตรคนเดียวครับที่ตอบว่าพระองค์เป็นพระบุตรพระเจ้าเมื่อมีการ ให้หย่อนอวนลงจับปลาเปโตรก็รู้เพียงคนเดียวว่าพระเยซูคือพระเจ้าและกราบที่พระชานุของพระองค์คนอื่นก็เฉยๆเพราะเปโตรเต็มไปด้วยอารมณ์สายตาความคิดของพระองค์จดจ่อกับน้ำพระทัยพระเจ้าแต่สายตาของเปโตรจดจ่อกับอารมณ์และความรู้สึกที่ตัวเองมีต่อพระเยซูคริสต์เขาควรจะจับจ้องไปที่น้ำพระทัยของพระเยซูคริสต์ไม่ใช่จับจ้องที่ความรู้สึกของเขาที่มีต่อพระเจ้า ปัญหาของการรับใช้พระเจ้าจำนวนมากมายเกิดขึ้นจากการใช้อารมณ์ของตัวเองในการจับจ้องอยู่ที่พระเจ้าและเมื่อเราใช้อารมณ์ของเราจับจ้องอยู่ที่พระเจ้าเราก็จะพลาดจากน้ำพระทัยอันสูงสุดของพระเจ้า เราจะสังเกตในพระคัมภีร์เราจะสังเกตว่าเมื่อคนติดตามพระเจ้าเขาบอกว่าเขารักพระองค์เนี่ยนะครับมันเป็นเรื่องที่น้อยมากแต่รู้ว่าพระองค์รักเขาเพียงไรเนี่ยนะครับมันเป็นเรื่องปกติ จะสังเกตนะครับเปาโลไม่เคยพูดบอกว่าข้าพระองค์รักพระองค์ที่สุดหัวหัวจิตหัวใจอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะเปาโลรู้ดีว่าพูดแบบนั้นอาจจะเป็นบาปได้แต่รู้ว่าพระองค์รักเขาขนาดไหนข้าพเจ้าเป็นคนบาปยังไงเพราะเขารู้ดีครับว่าเขาไม่สามารถจะพึ่งอารมณ์ในการติดตามพระเจ้าแต่เขาจะต้องพึ่งน้ำพระทัยของพระเจ้าและพึ่งความจริงของพระวิญญาณบริสุทธิ์ไม่งั้นการคิดอย่างคนจะกลายเป็นศัตรูต่อพระเจ้าเป็นตัวขัดขวางน้ำพระทัยพระเจ้าอย่าลืมนะครับความตั้งใจดีของเราอาจจะขัดขวางน้ำพระทัยของพระเจ้าได้ขอพระเจ้าเมตตาครับ